ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนอรัญประเทศ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จำนวน สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน สุขาหญิง หกสิบแปด ห้อง สุขาชาย หกสิบห้า ห้อง โถปัสสาวะชาย สี่สิบเอ็ด ตัว อ่างล้างมือ และกระจก สามสิบสอง จุดค่ะ
อรัญประเทศสวัสดีค่ะ
ด้านที่หนึ่ง ด้านความสะอาด โรงเรียนอรัญประเทศ มีห้องสุขาที่สะอาด แห้ง หอม พื้นห้องสุขาและผนังห้อง ไม่มีคราบน้ำ และไม่มีน้ำขังตามจุดต่างๆ โถส้วม อ่างล้างมือ และสุขภัณฑ์อื่นๆ สะอาด และไม่มีคราบสกปรก ในห้องสุขายังมีถังขยะที่สะอาดไว้สำหรับรองรับขยะมูลฝอย มีฝาปิดมิดชิด ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ ห้องสุขาแต่ละจุดยังมีแม่บ้านที่คอยดูแลความสะอาดเรียบร้อยของห้องน้ำอยู่เสมอ และมีการควบคุมตรวจตาดูแลเป็นประจำ ด้านที่สอง ด้านสุขลักษณะ พื้นห้องสุขา มีการปูด้วยกระเบื้องที่ป้องกันการลื่นล้มได้เป็นอย่างดี สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ทุกชนิดอยู่ในสภาพดีไม่ชำรุดเสียหาย มีการจัดวางตำแหน่งสุขภัณฑ์ได้อย่างเหมาะสมและสามารถใช้งานได้สะดวก อีกทั้งภายในห้องสุขาของเรายังมีป้ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสุขลักษณะ การประหยัดพลังงาน และความปลอดภัยอื่นๆค่ะ ด้านที่สาม ด้านความสะดวก ห้องสุขาโรงเรียนอรัญประเทศ มีระบบไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานปลอดภัย และมีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีจุดอับ พื้นที่ภายในมีความเหมาะสมและไม่แออัด ตลอดจนมีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น กระดาษชำระ กระดาษรีไซเคิล เจลล้างมือ มีถุงหอมดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ และมีการใช้ใบเตยหอม พับเป็นดอกกุหลาบ ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม ด้านที่สี่ ด้านความสบาย ห้องสุขาโรงเรียนอรัญประเทศของเรา มีความปลอดโปร่ง สามารถระบายถ่ายเทอากาศที่เป็นอย่างดี ไม่มีกลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็น มีป้ายระบุห้องน้ำชายและหญิงอย่างชัดเจน อยู่ในจุดที่มองเห็นได้ง่าย มีการติดตั้งกระจกและอ่างล้างมือ ในตำแหน่งที่เหมาะสมสวยงาม ครูและนักเรียนสามารถเข้าห้องน้ำร่วมกันได้ทุกจุดค่ะ ด้านที่ ห้า ด้านความสวยงาม ห้องสุขาของเรายังมีการตกแต่งสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกได้อย่างสวยงามเหมาะสม และถูกสุขลักษณะ สภาพแวดล้อมภายนอก มีการประดับตกแต่งด้วยต้นไม้ เพิ่มความร่มรื่นและสบายตา และเมื่อบุคคลภายในและภายนอก ใช้บริการห้องสุขาแล้ว ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการให้บริการ การเสนอแนวทางในการปรับปรุง พัฒนาห้องสุขา โรงเรียนอรัญประเทศได้อีกด้วยค่ะ โรงเรียนอรัญประเทศ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ที่มาใช้บริการห้องสุขา โรงเรียนอรัญประเทศทุกท่าน จะมีความประทับใจและความพึงพอใจในการให้บริการ หากการให้บริการมีความผิดพลาดประการใด โรงเรียนอรัญประเทศ พร้อมรับฟังข้อเสนอแนะ และปรับปรุงแก้ไขค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ